สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Growth Engineer Mindset Podcast อี พี แฮชแท็ก ศูนย์ ศูนย์ สาม นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ ครับ นั่นก็คือการใช้แนวคิดแบบวิศวกร มาแก้ปัญหาซับซ้อนในแบบที่ผู้นำเก่ง ๆ เขาทำกัน เคยรู้สึกแบบนี้กันไหมครับว่าทำไมนะ ทีมของเรามีแต่คนเก่งๆ ขยันขยันทั้งนั้นเลย แต่พอผลงานออกมากลับน่าผิดหวังซะงั้น มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ปัญหาสุดคลาสสิกแบบนี้แหละครับ ที่เราจะมาหาคำตอบกันในวันนี้ แล้วมันก็น่าแปลกนะครับ คือผู้จัดการเองก็อยากจะ support ทีมให้มากขึ้นนะ ฝั่งทีมงานเองก็อยากจะได้รับการ support เพิ่มเหมือนกัน แต่ไปไปมาๆกลับไม่มีอะไรดีขึ้นเลย มันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็นคอยขวางเราอยู่ ซึ่งมันก็บอกเราชัดๆเลยครับว่า แค่ความตั้งใจดีน่ะ มันไม่เคยพอ เอาละครับ เพื่อที่จะมองทะลุปัญหาแบบนี้ได้เนี่ย เราต้องมีเครื่องมือใหม่ ๆ เข้ามาช่วย และเครื่องมือที่ว่านี้ก็คือสิ่งที่เรียกว่าการคิดเชิงระบบ หรือ System Thinking นั่นเองครับ ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ นะครับ การคิดเชิงระบบก็คือการฝึกมองภาพรวมทั้งหมด แทนที่จะไปโฟกัสแค่จุดเล็กๆ ทีละจุด มันเป็นเหมือนกรอบความคิดที่ช่วยให้เราเห็นความเชื่อมโยงของสิ่งต่างๆ เห็น pattern ของการเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่แค่ภาพนิ่ง ๆ ที่เกิดขึ้นตรงหน้าเรา เครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ ในเรื่องนี้ก็คือโมเดลภูเขาน้ำแข็งนี่แหละครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ส่วนที่ลอยอยู่เหนือน้ำเนี่ยคือเหตุการณ์ที่เราเห็นที่เราเจอกันทุกวัน แต่ส่วนที่สำคัญจริงๆเนี่ยมันอยู่ใต้น้ำครับ ใต้น้ำเนี่ยมันมีอีก สาม ชั้นซ่อนอยู่ ชั้นแรกคือรูปแบบหรือแนวโน้มที่มันเกิดซ้ำๆ ลึกลงไปอีกคือโครงสร้างของระบบที่เป็นต้นตอของรูปแบบนั้นๆ และชั้นที่ลึกสุดเลยนะครับคือกรอบความคิด ซึ่งก็คือความเชื่อลึกๆ ที่เป็นรากฐานของทุกสิ่งทุกอย่าง ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีก เราลองมาดูบทเรียนราคาแพงจากความล้มเหลวในโลกธุรกิจจริง ๆ กันบ้างดีกว่าครับ เรื่องราวพวกนี้จะทำให้ทฤษฎีที่เราคุยกันเมื่อกี้ มันจับต้องได้มากขึ้นเยอะเลย ผมว่าหลายคนน่าจะยังจำ iPod ได้ดีเลยใช่ไหมครับ แล้วก็อาจจะมีบางคนที่พอจะจำ Zune ของ Microsoft ได้เหมือนกัน ทั้งสองตัวเนี่ยเป็นเครื่องเล่นเพลงเหมือนกันเป๊ะๆเลย แต่ทำไมนะ ผลลัพธ์มันถึงต่างกันขนาดนั้น ดอน นอร์แมนครับ นักออกแบบระดับตำนาน เคยพูดไว้ว่า มันไม่ใช่เรื่องของ iPod แต่มันคือเรื่องของระบบต่างหากคำพูดนี้สั้นๆ แต่ทรงพลังมากนะครับ แล้วมันก็คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดที่เรากำลังจะคุยกันเลย ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ Apple ไม่ได้แค่ขายเครื่องเล่นเพลง แต่สิ่งที่เขาขายคือ ระบบของประสบการณ์ผู้ใช้แบบครบวงจร ตั้งแต่โปรแกรม iTunes ไปจนถึง Genius Bar ในร้าน ทุกอย่างมันถูกออกแบบมาให้เชื่อมโยงกันแบบไร้รอยต่อ และนี่แหละครับ คือการคิดเชิงระบบที่ทำให้ Apple ชนะขาด อีกตัวอย่างที่คลาสสิกมาก ๆ ก็คือ Polaroid ครับ เขาเป็นผู้บุกเบิกกล้องดิจิทัลเลยนะ แต่กลับต้องล้มเหลวไม่เป็นท่า เพราะอะไรนั่นแหละครับ เพราะกรอบความคิดที่ผิดพลาด ซึ่งมันอยู่ก้นบึ้งของภูเขาน้ำแข็งนั่นแหละ พวกเขายึดติดอยู่กับความเชื่อที่ว่า ลูกค้าจะต้องการภาพพิมพ์เสมอ และก็ไอ้กรอบความคิดที่มันล้าสมัยนี่แหละครับ ที่ดึงทั้งบริษัทให้จมลงไป โอเค พอเราวิเคราะห์ปัญหาเป็นแล้วเนี่ย สเต็ปต่อไปก็คือการลงมือแก้ไข เรามาดูกันดีกว่าครับว่า เราจะคิดแบบวิศวกร แล้วก็แก้ปัญหาแบบผู้นำได้ยังไง สิ่งนี้เราเรียกว่า ปัญญาเชิงระบบหรือ Systems Intelligence ครับ มันคือการเอา Systems Thinking ที่เราคุยกันไป มาปรับใช้จริง เป็นการผสมผสานตรรกะแบบวิศวกรเข้ากับความเข้าใจในธรรมชาติของมนุษย์ เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงดีๆ ให้เกิดขึ้นในระบบ และนี่คือตัวอย่างที่ผมว่าทรงพลังที่สุดแล้วครับ ที่จะแสดงให้เราเห็นเลยว่า แค่การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ เนี่ย มันสร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนได้ ลองนึกภาพตามนะครับ เรามีห้องประชุมที่มีทีมงานอยู่ หก คน สถานการณ์แรกเนี่ย ทุกคนมีทัศนคติแบบตั้งรับ ต่างคนต่างกักนิดๆหน่อยๆ ทำงานแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของศักยภาพตัวเอง เทียบกับอีกสถานการณ์หนึ่งที่ทุกคนมีทัศนคติที่สนับสนุนกันและกัน รู้สึกมีพลังแล้วก็ใส่เต็มที่ทำงานได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ผลลัพธ์มันน่าตกใจมากนะครับ ในเคสแรกที่ทุกคนทำงานแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย พลังงานรวมของทีมกลับเหลือแค่ ศูนย์จุดสองหก หรือพูดง่ายๆ คือ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง แต่พอมาดูอีกฝั่ง เมื่อทุกคนทำงานที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์พลังงานรวมมันกลับพุ่งไปถึง สองจุดเก้าแปด หรือเกือบเกือบสามร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว โอ้โห นี่มันแสดงให้เห็นชัดเจนเลยนะครับว่า การเปลี่ยนแปลงเพียงนิดเดียวในกรอบความคิดของแต่ละคน มันสร้างความแตกต่างแบบมหาศาล ให้กับผลลัพธ์ของทั้งระบบได้เลย และจุดนี้แหละครับ ที่เราเรียกว่าจุดคานงัดหรือ leverage point แล้วเราจะเอาไปปรับใช้ได้ยังไงบ้าง สรุปเป็น สี่ หลักการสำคัญสำคัญแบบนี้ครับ หนึ่ง. ออกแบบระบบของประสบการณ์ ไม่ใช่แค่ตัวผลิตภัณฑ์ สอง. เปิดเผย ตั้งคำถาม แล้วก็พัฒนากรอบความคิดร่วมกันในทีม สาม. พยายามมองหาวงจรป้อนกลับ หรือ feedback loops เพื่อจะได้เลี่ยงผลลัพธ์ที่เราไม่ต้องการ และสุดท้ายข้อ สี่ ปรับเป้าหมาย พฤติกรรมการวัดผลและรางวัล ให้มันสอดคล้องกันทั้งระบบครับ สุดท้ายนี้ผมอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เราได้ไปลองคิดกันต่อนะครับว่าในชีวิตการทำงานหรือชีวิตส่วนตัวของเราเนี่ย อะไรคือระบบที่ซ่อนอยู่ และจุดคานงัดที่เล็กที่สุดแต่กลับทรงพลังที่สุดมันอยู่ตรงไหนกันแน่ ถ้าเนื้อหาในวันนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม Growth Engineer Mindset กันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการเจาะลึกดีๆ แบบนี้ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสำหรับแง่คิดดีๆ เกี่ยวกับการเติบโตและ Mindset สวัสดีครับ